สวัสดีครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับวิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาภาวะผู้นำของบุคลากรที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการของหน่วยงานต่างๆนะครับ เป็นที่ปรึกษาอิสระด้านการพัฒนาระบบงานให้กับหลายสถาบันนะครับ โดยเฉพาะ Professional Training and Consultancy เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ ให้บริการในเรื่องของการจัดฝึกอบรมด้วย แล้วก็การพัฒนาระบบงาน HR ด้วยนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ เป็นวิดีโอฝึกอบรมนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นหนึ่งในหลายเรื่องนะครับ ได้แก่เรื่องสมรรถนะเพื่อการบริหารทรัพยากรบุคคล ซึ่งก็คือวิดีโอชุดนี้แหละนะครับ ที่จัดทำไปแล้วก็จะมีเรื่องของ Skill Matrix ก็จะมีเรื่องของการวิเคราะห์ตากำลังด้วยการวิเคราะห์พลังงานนะครับ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นวิทยากรให้กับหลายสถาบันฝึกอบรมนะครับ ก็คือเรื่องของเทคนิคการสัมภาษณ์เพื่อให้ได้คนที่ใช่เข้ามาร่วมงานนะครับ วิดีโอฝึกอบรมที่จัดทำในช่วงเวลานี้จัดทำขึ้นบนเจตนาอันหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาของ โรคระบาดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในประเทศไทยของเราในช่วงเวลานี้ก็คือโควิด -19 เนี่ยนะฮะ แต่โลกของการทำงานมันก็คงยังเดินหน้าต่อไปนะฮะแม้ว่าจะ work from home หรือไป work จากสถานที่ทำงานจริงก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละองค์กรนะครับ การบริหารทรัพยากรบุคคลของเราก็คงต้องดำเนินต่อไป และจริง ๆ แล้วในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับกับการที่เราจะมาทบทวนดูระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลของเรานิดนึงนะครับ ว่าตอบโจทย์ ระบบมาตรฐานคุณภาพ อย่างเช่น ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนี่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ เราจะปรับปรุงพัฒนาระบบงาน HR ของเรายังไงให้มันสอดคล้องกับ ความต้องการขององค์กร สอดคล้องกับกลยุทธ์ สอดคล้องกับ direction ขององค์กรที่จะเดินไปในช่วงเวลาต่อไปนะครับ ในช่วงเวลานี้นอกเหนือจากสภาวะความไม่ปกติในเรื่องของโรคระบาดอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายเรื่องในการทำงานในองค์กรเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตขึ้นของเทคโนโลยีสารสนเทศ การเปลี่ยนแปลงของ วิธีคิดวิธีการทำงานของคนรุ่นใหม่ๆ ที่เข้ามาสู่องค์กร โดยเฉพาะคน Gen Y และคน Gen Z ที่ก้าวเข้ามาสู่ในองค์กรแล้วเนี่ยนะครับทำให้ เราต้องมีการคิดอ่านนะฮะที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงาน และงานที่สำคัญอันนึง ซึ่งเป็นงานที่ในมุมมองของผมนะเป็นงานที่ช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปได้อย่างมาก ๆ เลย คืองาน HR เราเนี่ยแหละฮะ โดยความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมพบว่าถ้าองค์กรไหนเนี่ยระบบงาน HR ไม่แน่นไม่ปังเนี่ยนะฮะเวลาที่จะไปขับเคลื่อนงาน เวลาที่จะไปพัฒนาอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อย smooth มากนักนะครับ จริงอยู่งาน HR เนี่ยในความเข้าใจของคนโดยทั่วๆไปก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายเงินเดือน การจ่ายโบนัส การปรับเงินเดือน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ OT เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายสิทธิประโยชน์สวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่นั่นคือมุมของการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เรียกว่า Human Resource Management ด้านเดียวนะครับ ยังมีงานอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมาก และเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างเรียกว่าขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กรนี่ก็คืองาน Human Resource Development หรืองาน HRD แล้วก็งาน Organization Development ที่เรียกว่างาน OD นั่นเองนะฮะ ซึ่งทั้งหมดแหละก็อยู่ในองค์คาพยพหรือว่าเป็นส่วนที่อยู่ในงาน HR ที่จะต้องเกี่ยวข้องนะครับ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่เนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับงานทั้ง 3 part นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน HRD งาน HRM งาน OD ทั้งหมดนั่นเองเพียงแต่ว่าเวลาที่เราแบ่งหน้าที่กันทำงานเนี่ยอาจจะมีบางคนที่ทำงานด้าน HRM ฮะอาจจะมีบางคนที่ทำงานด้าน HRD อาจจะมีบางคนที่ทำงานด้าน OD โดยเฉพาะถ้าองค์กรที่ใหญ่หน่อยนะฮะถ้าองค์กรที่ขนาดไม่ใหญ่มากหรือองค์กรที่อาจจะยังไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญมากกับเรื่องของการพัฒนาองค์กรเนี่ยงาน OD ก็อาจจะเป็นงานที่แฝงๆอยู่ในฝั่ง HRM มั่งหรือแฝงอยู่ในงานฝั่ง HRD บ้างนะครับก็สุดแท้แต่ว่าผู้บริหารของแต่ละองค์กรเนี่ยจะให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ประเด็นของมันคือว่า มันหลีกเลี่ยงหรือมันหยุดที่จะพัฒนาไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเจอสภาวะใดเข้ามาในองค์กรหรือกระทบกับตัวพนักงานของเราก็แล้วแต่นะครับ และเรื่องของ competency หรือว่าเรื่องของสมรรถนะเพื่อการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยในมุมมองผมเนาะผมคิดว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะต้องเรียนรู้นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะทำวิดีโอฝึกอบรมนะครับความยาวประมาณสัก4ชั่วโมง4ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแหล่งความรู้อีกอันหนึ่งนะครับ เรียกว่าเรียนรู้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยให้ท่านสามารถที่จะเข้าใจระบบสมรรถนะหรือว่า competency เนี่ยที่จะเอามาใช้กับการบริหารทรัพยากรบุคคลของเราอย่างไรก็ดีนะฮะจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองนะผมก็พบว่า หลักสูตรฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็น Public Training นะครับขององค์กรต่างๆที่จัดเนี่ยหรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ในเรื่องของ competency หรือสมรรถนะเนี่ยในช่วงปัจจุบันมันไม่ค่อยมีมากนักนะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ้เรื่องของ competency เนี่ยมันคุยกันมานานแล้วฮะ ในสังคมไทยเนี่ยเอาย้อนหลังกลับไปประมาณสัก14-15 ปีก่อนหน้าเนี่ยนะฮะผมก็ได้ยินมันแล้วอะว่า competency มันเป็นประมาณไหนแล้วมันจะเอามาใช้ยังไงบ้างแล้วในช่วงประมาณสัก10 ปีก่อนหน้าเนี่ยนะฮะ องค์กรต่างๆก็สนใจเรื่อง competency กันมากเลย สนใจเรื่องการจัดทำตัวชี้วัดการจัดทำรายการ competency การทำ competency assessment การทำอะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ competency กันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ มันก็จะเป็นภาพขององค์กรใหญ่ๆ องค์กรที่เขามี HR ที่มีประสบการณ์มีความรู้ดี ในการมารันหรือมาจัดการทำเรื่อง competency ในองค์กรเนี่ยนะฮะ แต่องค์กรใหญ่มันมีจำนวนน้อยนะฮะ ในองค์กรที่เรามีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไซส์ SME มากกว่าหมายถึงมองในระบบธุรกิจของเรานะฮะ และ HR ที่อยู่ในธุรกิจ SME เนี่ยหลาย ๆ องค์กรเนาะอันนี้พูดถึงว่าหลาย ๆ องค์กรไม่ได้หมายถึงทุกองค์กรนะครับ ก็ไม่ได้เป็น HR แบบที่เหมือนกับที่องค์กรใหญ่ ๆทำอะหลาย ๆ องค์กรก็จะโฟกัสไปงานด้านของ HRM มากกว่า จะมีบ้างองค์กรที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยก็ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเงื่อนไขที่สำคัญก็คือ มีจำนวนพนักงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100 คนนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยด้วยความที่องค์กรจำนวนมากเป็นธุรกิจไซส์ SME เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีองค์กรจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นใหม่ หลังจากช่วงที่ competency มันเงียบๆซาซาไปแล้วเนี่ยนะฮะ HR เราก็มีคนมากหน้าหลายตาที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามา บางคนก็จบด้าน HR โดยตรงเลย บางคนก็จบในสาขาวิชาชีพอื่นมา เช่นจบการจัดการทั่วไป หรือว่าจบบริหารธุรกิจสาขาอื่น การเงินการธนาคารเข้ามาทำงานด้าน HR เพราะงาน HR มันเป็นงาน เรียกว่าเป็นงานพื้นฐานเป็นงานเชิงแอดมินนะเนาะที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นคนที่มี Certificate เฉพาะทาง เป็นคนที่จะต้องจบวุฒิการศึกษาด้าน Human Resource Management เฉพาะทางมา ดังนั้นก็จะมี HR จำนวนที่ไม่น้อยเลยครับ ที่ยังไม่เคยรู้เรื่องระบบ HR ที่เกี่ยวข้องกับ Competency มาก่อน หรือยังไม่คุ้นชินกับการที่จะเอา Competency มาใช้กับระบบงาน HR ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จัดหลักสูตรฝึกอบรมที่เป็นเรื่องของ Competency for Human Resources Management อยู่บ้างนะฮะ โดยเฉพาะในหลักสูตรที่เป็น Public Training ในนามของ Professional Training and Consultancy นั่นเองนะครับ และประเด็นที่พยายามชี้ให้ HR เห็นก็คือ เราทำ Competency เนี่ยมาเพื่อตอบโจทย์ข้อกำหนดของมาตรฐานคุณภาพของระบบ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 เนี่ยในข้อกำหนด 7.2 ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอฝึกอบรมเรื่องสมรรถนะเพื่อการบริหารทรัพยากรคนเนี่ยรับรองว่ามีประโยชน์กับท่านแน่นอนนะครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยเนี่ยอยากจะให้ HR เรียนรู้พร้อมกับคนที่เป็น Line Manager ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ Competency ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือในการทำงานบริหารทรัพยากรบุคคลของเราเนาะ HR เป็นคนสำคัญ เป็นกลไกหลักก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าเวลาที่จะต้องเอาเครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น competency ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมภาษณ์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็น training roadmap ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำ IDP อะไรต่างๆเนี่ย ไปสู่พนักงานที่เป็นผู้ทำงานจริงๆเนี่ย ผมว่ามันเป็นหน้าที่หลักของคนที่เป็น Line Manager หรือคนที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานต้นสังกัด หัวหน้างานผู้จัดการในสายการบังคับบัญชาของตัวพนักงานนั่นแหละ ไม่ใช่ HR จะต้องรู้ non HR ก็จำเป็นต้องรู้เรื่อง competency ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ